ข้าวนี้พี่มาไม่กินใช่มั้ยคะ งั้นหนูขอกินเลยนะคะ
อันนี้ของฉันของเธอน่ะกินของตัวเองให้หมดก่อน ผักเนี่ยนะ เราควรทานผักก่อนอาหาร จำไว้ว่านะเธอยังเด็กเธอไม่เข้าใจหรอกเมื่อไหร่ที่อายุเธอขึ้นสี่สิบเมื่อไหร่นะ สี่สิบห้าสิบเนี่ย ระบบย่อยมันเริ่มไม่ค่อยดี ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำนะจ๊ะคือทานผักสลัด ไม่ต้องผักสลัดก็ได้ผักสดน่ะจะเอามาทำอะไรให้มันผักสดผัก ผักตายก็ได้ กินให้มันได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของท้อง ให้ในท้องเราอ่ะมันมีไฟเบอร์เข้าไปกวาดจุลินทรีย์เลวในลำไส้ออกก่อน แล้วพอเป็นอย่างเงี้ยมันช่วยเรื่องอะไรด้วยบ้างรู้ไหม อย่างแรกนะจ๊ะมันช่วยทำให้ ระบบย่อยของเราอ่ะ ทำงานได้ง่ายขึ้นเธอจะไม่ท้องอืดง่ายๆนะจ๊ะ อย่างที่สองการกินแบบนี้คือการกินผักนำไปก่อน ช่วยเรื่องระบบเผาผลาญ มันทำให้ระบบเผาผลาญทำงานดี พวกนี้คนที่คุมน้ำหนักอยากลดน้ำหนักกินแบบนี้เลยนะระบบเผาผลาญทำงานดีลดน้ำหนักง่ายจ้ะ สี่สิบเมื่อไหร่ได้กินแบบนี้แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้ให้ระบบย่อยดีลดน้ำหนักง่ายทันทีทำทันทีจ้ะ